มาดูกันค่ะว่าเส้นวาสนาแบบไหน ที่หมอสักลายมือนะคะ ไม่ควรสักให้แก่ลูกดวงนะคะ นั่นก็คือเส้นวาสนานะคะ ทะลุเนินเสาขึ้นไปนะคะ ยังปล้องนิ้วกลางนะคะ เส้นวาสนาในลักษณะนี้นะคะ ไม่ควรสักให้กับลูกดวงเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าจะมีความหมายว่า ลูกดวงนะคะ อาจจะมีชีวิตที่ดิ้นรนจนตายนะคะ คือต้องทำงานนะคะ ต้องทำงานตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็คือดิ้นรนนะคะ ตลอดนะคะ ดังนั้นนะคะ หมอสักลายมือที่ดีนะคะ ควรสักเส้นวาสนาของลูกดวงนะคะ ให้หยุดอยู่ที่เส้นใจก็เพียงพอแล้วนะคะ เพื่อให้ ลูกดวงของเรานะคะ พอใจในสิ่งที่มีอยู่นะคะ ดีกว่าสักเส้นวาสนานะคะ เลยขึ้นไปนะคะ คนที่มีเส้นวาสนานะคะ ทะลุเส้นเสาอย่างนี้นะคะ หมายถึงว่าจะมีชีวิตดิ้นรนจนตาย หากมีในมือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ ที่ทำงานบริหารงานนะคะ ก็จะบริหารงาน อย่างดิ้นรนนะคะ จนตายนะคะ แต่นะคะ จะเป็นโชคดีของลูกหลานนะคะ ที่ได้รับธุรกิจมาสืบทอดนะคะ มีฐานะการงานมั่นคง ชีวิตรุ่งเรืองนะคะ แต่ก็ต้องดูที่เนินอาทิตย์นะคะ ต้องดูที่เนินอาทิตย์นะคะว่า เนินอาทิตย์ก็คือเนินที่อยู่ใต้นิ้วนางนะคะ ว่ามีเนินที่สวยไหมนะคะ และก็ต้องดูมาตรฐานด้วยนะคะ ว่า เส้นนะคะ ต้องเกินนะคะ สามสิบมิลลิเมตรนะคะ ดังนั้นนะคะ หมอสักลายมือนะคะ ไม่ควรสักเส้นวาสนานะคะ ทะลุเนินเสาค่ะ ขอบคุณค่ะ